สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยิงได้
หยุด
ใครขวางข้ามันต้องตาย
หยุดก่อนทุกคนหยุดหยุดก่อนโจมตีผิดคน
ท่านอ๋องเดี๋ยวก่อนเขาไม่ใช่คนของเหอเสีย
พวกเราโจมตีผิดคน
เขาไม่ใช่
โจมตีผิดคน ท่านอ๋อง การโจมตีครั้งนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดข้าน้อยแม้ไม่ใช่ผู้รักตัวกลัวตายแต่หากต้องมาตายด้วยเหตุนี้คงไม่เป็นธรรมท่านอ๋องโปรดอภัยด้วยท่านอ๋องโปรดอภัยด้วย
ท่านอ๋องโปรดอภัยด้วย
พูดมา พวกเจ้าเป็นใคร ทำไมมาซุ่มโจมตีที่นี่
รายงานท่านอ๋องเราเป็นคนแคว้นเยี่ยนได้รับคำสั่งให้มาสกัดเหอเสีย
ทหารเยี่ยนบังอาจนัก ที่นี่เป็นเขตของแคว้นจิ้น ใครให้เจ้ามาซุ่มโจมตี
นี่เท่ากับว่า พวกเจ้ายังไม่ได้เจอกับเหอเสีย
ถ้าเจอแล้วแล้วก็วันนี้เราคงไม่ทำพลาดครั้งใหญ่เช่นนี้ เสียหน้าเลย
ไป
ถอยเร็ว ขายขี้หน้า
ยิงตายไปเยอะเลย
พวกเหอเสียไม่ได้มาเส้นทางนี้ พวกเราตามไม่ทันแล้ว
ท่านอ๋อง เราจะทำไงต่อไป
เราจะกลับเมืองหลวง ยกทัพไปตีปายหลัน ต่อยต้องพลิกแผ่นดินปายหลัน ข้าจะคนของข้ากลับมาให้ได้
ครับท่านอ๋อง
ย่า
ย่า
จ้า
อืม มีทางอื่นไปแท้ๆดันมาทางที่ลำบากโอ้ยกระแทกโครงเคลงขนาดเนี้ยอยากให้เราตายในนี้หรือไง โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยไปหมดตัวยอกหมดละโอ้โอ้ย หืมเอาหยุดโอ้ย
พิงถิงทานอะไรบ้างเถอะ ถ้าไม่ทานเลยร่างกายจะทนไม่ไหวเอานะ เจ้าควรจะมีชีวิตอยู่ อย่างน้อยก็เพื่อตัวเอง
จุจี รับมาเถอะ ขอบคุณนายน้อย
เพื่อลูกของเป่ยเจีย ข้าจะตายไม่ได้
ติวใหม่
บันเทิงเหลือเกิน
มีกระดูกไหมเนี่ย ตัวอ่อนอ่อน อยากจะขึ้นไปเต้น
ขุนนางทั้งหลายพวกท่านทำงานหนักเพื่อประชาชนแคว้นเยี่ยนข้าขอดื่มจอกนี้แด่พวกท่าน
มีบังอาจพวกกระหม่อมย่อมอุทิศตัวทำงานรับใช้ฝ่าบาทอยู่แล้ว
ฝ่าบาท การแสดงวันนี้ไม่ถูกใจฝ่าบาทเหรอเพคะ
ทูตฝ่าบาท เพลงนี้ชื่อว่ากล้วยไม้ระบำชื่อว่าเสน่ห์คนงาม ท่าเต้นจะต่างกับของแคว้นเยี่ยน กระหม่อมตั้งใจส่งคนออกไปนอกด่านเพื่อเชิญนักดนตรีและนางรำ มาทำเพลงขึ้นใหม่ หากฝ่าบาทพอพระทัยก็ให้พวกเขาอยู่รับใช้ในวัง ยามเหน็ดเหนื่อยจะได้ฟังเพลงผ่อนคลายนะพะยะค่ะ
อืม ท่านพ่อตาช่างใส่ใจ ข้าให้พวกนางอยู่ต่อก็แล้วกัน ความตั้งใจของท่าน จะได้ไม่เสียเปล่า
อืมเอ้ย งง
ฝ่าบาทวันนี้เป็นอะไรไปเพคะ
ดนตรีไพเราะดีแต่ยังขาดเสน่ห์ดึงดูดให้ดื่มด่ำ
เออเอ๊ะอืม
ทำให้ยากที่จะเคลิบเคลิ้ม สวยงามแต่ยังไม่สมบูรณ์ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก
ใช่แล้วฝ่าบาทรับสั่งถูกต้อง กระหม่อมฟังครั้งแรกก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปพะยะค่ะแต่หูกระหม่อมกลับแยกไม่ออก เพราะฝ่าบาทรับสั่งถึงได้เข้าใจขึ้นมาทันทีฮะ พระปรีชาในการเข้าถึงดนตรีกระหม่อมเทียบไม่ติดเลยพะยะค่ะ
เออ ใช่ หม่อมฉันก็ฟังไม่ออกเพคะ ฝ่าบาททรงพระปรีชานะ
ที่ฝ่าบาทรับสั่งมาล้วนเป็นเพลงที่ล้ำเลิศจากนักประพันธ์เพลงชื่อดังของแคว้นเยี่ยน พระกันที่เคยชินกับความไพเราะ เพลงพื้นๆจะไปเข้าพระกันระดับฝ่าบาทได้ยังไง
เฮ้ย
โอ้ย
ทำโอหังต่อหน้าพระพักตร์
โอ้ย อ๋อ
เอ้ย
คือ
อืม
เออ ฝ่าบาทเพคะวันนี้ นักดีดพิณอาจบรรเลงได้ไม่ดีนัก แต่การร่ายรำก็นับว่าใช้ได้ทีเดียว ลองดูนางรำสิเพคะเอวบางอ่อนช้อยท่วงท่าเย้ายวน ฝ่าบาทเห็นว่ายังไงเพคะ
อ้าวเงียบ พวกเจ้าออกไปก่อน
เพคะ ฝ่าบาทไม่เห็นข้าอยู่ในสายตามากขึ้นทุกวันไม่รู้ไปโดนของอะไรมา
อย่าทรงกริ้วไปเลยท่านน่าจะทราบว่าเหตุใดฝ่าบาทจะได้โมโหเช่นนี้
ข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ หรือว่าท่านพ่อทราบด้วย
ฟาบาทส่งคนไปสกัดเหอเสียที่แคว้นจิ้นหมายจับตัวป๋ายพิถิงเข้ามาในวัง
อะไรนะ ฝ่าบาทต้องการจับตัวป๋ายพิงถิง ไม่ใช่ว่าอยากจะพาตัวนางมาอยู่วังหลังนี่หรอกนะ
ไม่ต้องกังวล พ่อจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ข้าไอ้น้องชายเจ้าไปดักเจอเหอเสียกลางทางคนที่ฝ่าบาทส่งไปไม่ได้เจอแม้แต่เงาซ้ำยังโจมตีพลาดดันโจมตีพวกของฉูเป่ยเจีย <laughs> ทหารเก้าร้อยต่อสามพันกำลังพลต่างกันย่อมบาดเจ็บสูญเสียมาก เหตุการณ์ไม่เป็นไปตามแผนเจ้าว่า จะไม่ทรงกลิ้วได้หรือ
ต้องรบกวนท่านพ่อแล้ว
อืม
หากไม่ได้ท่านช่วย จำต้องรับนางเข้าวังมาจริงๆดูจากนิสัยของฝ่าบาท <laughs> เกรงว่าตำแหน่งของข้าคงไม่อาจรักษาไว้ได้
หวังโฮ่คือแม่ของแผ่นดินสกุลเลิกของเราจะรุ่งเรืองล่มจมก็เผชิญด้วยกัน ข้ากับน้องชายเจ้าจะพยายามเต็มที่ เพื่อรักษาตำแหน่งของเจ้าไว้เพียงแต่ภายในวังเราอาจจะช่วยไม่ได้มากจะต้องพึ่งตัวเองแล้ว แต่ข้างนอกวังเราจะคอยช่วยเหลือทุกอย่างอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียว
ลูกทำให้ท่านพ่อต้องลำบากแล้ว
หวังโฮ่ไม่จำเป็นต้องเกรงใจเช่นนี้ พวกเราคือครอบครัวเดียวกัน เพียงแต่ต่อไปอยู่ในวังต้องรู้จักระงับอารมณ์ ฟาบาทเป็นฮ่องเต้ ไม่ใช่สามัญชน ทำการสิ่งใดต้องโต้ตอบด้วยความระมัดระวังจะจำเอาไว้ดี
ลูกเข้าใจแล้ว
อืม
เจิ้นเป่ยอ๋องกุมตราพยัคฆ์ระดมพลสามแสนนายเร่งยกทัพโดยพลการเหลือกำลังทหารไว้ป้องกันบ้านเมืองไม่ถึงหนึ่งในสิบ ไม่ห่วงความปลอดภัยของบ้านเมือง กระทำการโดยประมาท ขัดต่อกฎหมายโทษยากจะบรรเทากระหม่อมขอให้ฝ่าบาทคำนึงถึงความปลอดภัยของราษฎรและบ้านเมือง โปรดลงบัญชาให้เจิ้นเป่ยอ๋องถอยทัพกลับมา อย่าผิดแล้วผิดซ้ำจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
ฝ่าบาทข้าน้อยเห็นว่าเจิ้นเป่ยอ๋องมิควรวู่วามยกทัพเพื่อแก้แค้นให้สตรีที่เขารักพะยะค่ะการกระทำอย่างนี้นับว่าไม่รู้จักแยกแยะ ฝ่ายจิ้นเพิ่งเจริญสัมพันธไมตรีเจิ้นเป่ยอ๋องก่อการในยามนี้มิเป็นผลดีต่อมิตรภาพของสองแคว้นพะยะค่ะ
มิตรภาพของสองแคว้นกันเหรอ ไม่กี่วันก่อนราชบุตรเขยป๋ายหลันตรึงกำลังสามแสน ประชิดชายแดนกล้ากำเริบเช่นนี้แสดงว่ามีกำลังทหารแข็งแกร่งพร้อมรุกรานแคว้นจิ้นของเราแล้ว
ฝ่าบาท ทัพสามแสนนายของราชบุตรเขยป๋ายหลันนั้น เป็นเพียงการฝึกรอบนอกเท่านั้นไม่ได้ล่วงล้ำดินแดนของเรา แต่การกระทำของเจินเป่ยอ๋องจะก่อความขัดแย้งระหว่างสองแคว้นสร้างความเสียหายจนมิอาจแก้ไขได้ ยามนี้การค้าแคว้นจินกำลังเฟื่องฟูมิอาจกลับไปล้มลุกคลุกคลานอีกขอฝ่าบาทคำนึงถึงประชาชนเห็นแก่ความปลอดภัยของแคว้นจินโปรดมีพระบัญชาให้เจินเป่ยอ๋องถอนกำลัง
ในสนามรบแม่ทัพคือผู้บัญชาการ ตราพยัคฆ์อยู่ในมือเขาข้าจะไปก้าวก่ายไม่ได้ กลับกันพวกเจ้าซะอีก ปัญหาเรื่องหนอนไหมแก้กันไปถึงไหนแล้ว
เออคือว่า
เออเออ
เรื่องนอนเลยอะนอนไหมคือแบบไม่สามารถจริงๆอยู่
เรื่องของตัวเองยังจัดการไม่ได้ ยังจะไปยุ่งเรื่องคนอื่น
โอ้ยโดน
เรื่องของเจิ้นเป่ยอ๋องน่ะข้ารู้ดี พวกเจ้าออกไปได้แล้วไป
กระหม่อมทูลลา เสียเลยเนี่ย
หนอนนี่เรื่องหนอนนั่นข้าไม่ชำนาญ
ไม่รู้เรื่องชอบหนอนนะไม่รู้เรื่อง
กินเลยหนอนถ้าเจอ
เพราะท่าน
ทอดเลยกินเลย
โทษข้า ข้าไม่รู้เรื่องหนอน
เจ้าไปนำรูปพญาเสือลงเขาของกู้ปออีมาให้ข้า
พะยะค่ะ
กินเลยหนอนถ้าเจอ
เพราะท่าน
ทอดเลยกินเลย
โทษข้า ข้าไม่รู้เรื่องหนอน
เจ้าไปนำรูปพญาเสือลงเขาของกู้ปออีมาให้ข้า
พะยะค่ะ ฝ่าบาท ฮองเฮาเคยตรัสว่ารูปพญาเสือลงเขานี้ดุร้ายโหดเหี้ยมก่อนหน้านี้ได้ให้กระหม่อมนำมันไปเก็บเอาไว้แล้วพะยะค่ะ
อืม เจ้าเสือนี่ดูดุร้ายกว่าปกติจริงๆ เจ้าให้คนนำภาพนี้ไปมอบให้ถึงมือเจิ้นเป่ยอ๋องอย่าให้ผิดพลาดนะ
พะยะค่ะฝ่าบาท
จ้ะ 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 ราชบุตรเขย
ลำบากพวกเจ้าแล้ว
ถอนกำลังได้
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
จ้ะ
ทางนี้ตลาดจ้ะ ซาลาเปาจ้ะซาลาเปาซาลาเปาไส้ไหลอ่ะ
อ่าสวย
เยอะกินแล้วเยอะมาที่มุมปากอร่อยอร่อยซาลาเปามีอยู่เจ้าเดียวในเมืองนะ
ส่งข่าวบอกองค์หญิงข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จจะไปเข้าเฝ้า
ไปค่ะ
ดูก่อนจ้ะดูดูซาลาเปาจ้ะซาลาเปาไส้ไหลอ่ะซาลาเปาไส้ไหล
องค์หญิงท่านมาได้ยังไงข้าส่งคนไปบอกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จจะรีบเข้าเฝ้า
ราชบุตรเคยเดินทางเหน็ดเหนื่อยข้าสมควรออกมาต้อนรับ
องค์หญิง ทำให้ทรงลำบากแล้ว
เราเป็นสามีภรรยากันผู้แจกเกรงใจเช่นนี้ได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ พวกเจ้าทำงานมาเหนื่อยไปพักผ่อนก่อนเถอะ
ไปค่ะ
ท่านเดินทางคราวนี้คงได้อะไรมาไม่น้อย
อ๋อองค์หญิงข้ามีของแปลกใหม่มาฝากท่านด้วย ไป เราไปดูกันเถอะ องค์หญิงข้าได้น้ำปรุงชนิดหนึ่งจากนอกด่านช่วยสงบผ่อนคลาย องค์หญิงอยากลองดูไหม
ถ้าช่วยให้จิตใจสงบได้จริงจะมีอะไรดีกว่านี้ล่ะ
องค์หญิง ไหนมาหอมหน่อยสิ
ท่านออกศึกคราวนี้สถานการณ์ทั้งสองแคว้นต่างผันแปรท่านไม่กังวลสักนิดเลยงั้นเหรอ
เป็นอะไร เสนากุ้ยพูดอะไรอีกแล้วเหรอ ชูไปเจียก็ตายไปแล้ว แคว้นจิ้นไม่กล้าต่อกรกับไปหลานหรอก แล้วเสนากุ้ยยังจะพูดอะไรได้อีกล่ะ
ดูเหมือนท่านจะยังไม่รู้ ชูเป่ยเจียนอกจากยังไม่ตายแล้ว ยังระดมพลสามแสนนาย มุ่งหน้าเคลื่อนทัพมายังปายหลัน
ชูเป่ยเจียยังไม่ตายเลย เป็นไปได้ยังไงกัน เขาถูกตัดสินประหารไปแล้วนี่
แม้เสนาบดีจะไม่ติติง แต่ยังไงเขาก็ต้องพูด ครั้งนี้ท่านประมาทเกินไปจริงๆ ครั้งก่อนบุกประชิดพรมแดนแสดงแสนยานุภาพท่านเสนาคัดค้านเสียงแข็งแต่ข้าคิดว่าท่านมั่นใจในผลลัพธ์จึงสนับสนุนเต็มที่ แต่ไม่นึกเลยท่านกลับกระทำการลวกๆเหตุใดสถานการณ์ยังไม่แน่ชัดจึงยกทัพกลับ คนที่ท่านคิดว่าตายแล้วตอนนี้กลับยกทัพมาโจมตีเรา ราชบุตรเขย นี่เท่ากับท่านโยนคำนินทาไปใส่ปากคนอื่นเอง แม้ข้าจะเข้าข้างท่านอีกแต่ไม่อาจเพิกเฉยต่อความเห็นของเหล่าขุนนางราชสำนักได้
งั้นเรื่องโอรสสนมจางที่ถูกสังหารนั่น ยังไม่ได้รับความกระจ่างอย่างนั้นเหรอ
ว่ากันว่าองค์ชายน้อยสวรรคตด้วยโรคระบาดและถูกฝังอย่างเร่งรีบ ส่วนพระมารดาสนมจางโดนข้อหากบฏถูกเนรเทศไปอยู่ที่ตำหนักเย็น มีแต่ชูเป่ยเจียที่อยู่รอดปลอดภัยแถมได้ตำแหน่งคืน
ที่แท้เป็นแผนของซือหมาหง ยืมมือข้ากำจัด
กำจัดใคร
องค์หญิง หากชูเป่ยเจียกล้าบุกมา ข้าจะโต้กลับอย่างเต็มกำลังขอองค์หญิงวางใจตอนนี้ไปหลันมีกำลังที่แข็งแกร่งเลยไม่กำจัดซึ่งหน้าในราชสำนักไม่ได้แล้วก็ ก็ให้มันตายในสนามรบซะ ก็ได้ยินดีไม่น้อย
ราชบุตรเคยพูดถูก สงครามป่ายจิ้นควรจะจบลงสักที แต่ชูเป่ยเจียมาอย่างโกรธเกรี้ยวดุดันถ้าเป็นแม่ทัพบัญชาการต้องคิดแผนการรับมือไว้ก่อนเป็นดี สงครามใกล้เข้ามาแล้วจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้เต็มที่ให้ความสำคัญกับการศึก อย่าวอกแวก ไปสนใจในเรื่องใด ธุระเรื่องอื่นเย่าเทียนช่วยท่านจัดการให้เรียบร้อยเองนะ
เข้าใจแล้ว ข้าจะระวังให้มากขึ้นกว่านี้
เจ้าจีเจ้าเข้าไปเก็บกวาดข้างในก่อน ตงจัว
อืม
ไปบอกนายน้อยข้ามีเพียงสองขาไม่ต้องให้คนคอยจับตามองมากขนาดนี้
พี่พิงถิงนายน้อยน่ะกังวลว่าที่นี่ห่างไกลตัวเมือง ไม่ปลอดภัยเกิดอะไรขึ้นเรียกคนมาช่วยไม่ทันจะทำยังไงล่ะ ก็เลยสั่งการให้คนพวกเนี้ยคอยดูแลความปลอดภัยให้พี่ นายน้อยยังบอกอีกว่า แม้ที่แห่งนี้จะอยู่ห่างไกลตัวเมืองไปหน่อยแต่ก็เงียบสงบมากเลยนะต้องถูกใจพี่แน่ๆเลย พี่พิงถิงท่านอยู่ที่นี่ไปก่อนเถอะนะ ไว้รอสักพักนายน้อยจะมารับท่านย้ายไปอยู่ที่อื่น
งั้นก็ขอบคุณในน้ำใจของนายน้อยด้วย
พี่พิงถิงเป็นไรหรือเปล่า
เดินทางมา เหนื่อยๆข้า ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบาย
เป็นไงบ้างอะ
อ้าไม่ต้องไม่ต้องข้าประคองนางเองเออไปกันเถอะพี่พิงถิง เออเออเดินระวังระวัง